สวัสดีครับท่านผู้ชม อันนี้อยู่ที่สวนนะครับ ทานข้าวเช้าครับผมเรียบร้อยแล้วครับ ทำงานต่อครับ นี่มาดูกระท่อมน้อยน่ารักของผมลมเย็นดีครับ นี่ก็จะมีค้างถั่วพูด้วยนะขึ้นในกระท่อมนะครับ นี่ พาไปชมสวนครับ ตอนนี้ผมกำลังทำค้างบวบอยู่นะครับ นี่ค้างบวบผมนะครับ ก็ทำมาจากไม้ไผ่นะครับ แล้วก็ต้น กระถินใหญ่นะครับที่มันขึ้นอยู่ตามสวนนี่นะตัดมาแล้วก็ปักหลักตรงกลางนะครับ ยาวครับผม ยาวไปสุดนู่นเลย นะครับหรือว่าจะมีปลูกอะไรบ้างนะครับ ดูพริกครับ นี่พริกผม นะครับ ก็เป็นชี้ฟ้าด้วย แล้วก็ฮอตสไปซี่ แล้วก็มีมะเขือเปราะขาวนะครับ นี่ครับ ดูถั่วแดงผมกำลังขึ้นเลยนะถั่วแดงโน่นเป็นแถวเลยนะครับ นี่ครับค้างบวบผมนะ บวบก็จะมีหลายพันธุ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น บวบเหลี่ยมบวบหอมนะครับ บวบบ้านบวบเล็กบวบใหญ่ แล้วก็มีแตงร้านนี่แตงร้าน นะครับ มีมะละกอด้วยนะครับ มีหลายอย่างกล้วยครับ ดูสวนกล้วยเนาะกล้วยก็ประมาณ2 ปีละ ก็ปลูกเกือบ100 ต้นนะครับ นี่มาดูบวบ เหลี่ยมขึ้นแล้วนะครับนี่เป็นลูกแล้วด้วย นี่คือบวบเหลี่ยมนะครับ แล้วก็โน่นครับ กำลังเป็นเบี้ยน้อยๆอยู่ นั่นก็คือถั่วดำครับ ถั่วดำนะครับ จากไร่ทิพย์นะครับปลูกเป็นแถวนะเดี๋ยวจะลงถั่วลิสงด้วยนะถั่วเขียว ถั่วเหลืองถั่วดินนะครับถั่วลิสงนะฮะถั่วดินเนี่ย ก็ลงมีมะนาวนะครับ แล้วก็ มะนาวจะปลูกข้างต้นกล้วยนะแล้วก็มีเพกา ครับผม ส่วนฝั่งโน้นจะมีข้าวโพด หวานข้าวโพด ข้าวเหนียวนะครับ นี่เดี๋ยวก็มีพริก นะครับอันนี้มีพริกตะไคร้ก็ปลูกแซมไปในพริกด้วยนะหลายอย่างครับพาไปดูด้วย ทั่วนะบรรยากาศที่สวนนะนี่ ค้างบวบพอดีลมมาก็ตกนิดหนึ่งเดี๋ยวทำใหม่ ครับ ทำจากสิ่งที่มีอยู่นะท่านผู้ชมนะ จากสิ่งที่เรามีอยู่นั่นแหละเอามาใช้นะมีกล้วยก็จะมีกล้วยน้ำว้าเขียว40แล้วก็มีหอมทองหอมบ้านหอมเขียว หลายพันครับอยู่ในสวนนี้ครับ แล้วข้อสำคัญที่สวนผมนะบอกท่านผู้ชมนะผมไม่ฉีดยาครับ หญ้าผมก็ไม่เคยใช้ยาฆ่าหญ้านะเพราะว่าผมกินเองด้วยนะผมไม่เน้นเรื่องของยา ปลูกแบบธรรมชาติให้พืชให้สัตว์กินด้วยนะนี่ กล้วยก็มีออกปีแล้ว ออกเครือแล้วด้วยตัดปีแล้วด้วยนะครับนี่ครับบรรยากาศที่สวนเลยนะ แล้วก็มีมันก็จะมีมันมือเสือมันอ้อนนะครับนี่หลายพันนะครับ มีความหลากหลายครับที่สวนเนาะผมปลูกทุกอย่างที่กินได้นะ แล้วปลูกแบบธรรมชาตินะครับนี่ข้าวโพด นะ นี่บรรยากาศเดี๋ยวก็แบ่งเป็นสัดเป็นส่วนนะอีกหน่อยข้างล่างจะขุดสระ เลี้ยงปลานะครับทำศาลายื่นไปในน้ำนะครับทำไปที่พักผ่อนเนาะ เท่ากับที่นี่เป็นบ้านสวนผมหลังหนึ่งนะเดี๋ยวผมจะทำบ้าน อันนี้ทำเป็นกระท่อมก่อนมาทำแท้งน้ำเจาะน้ำบาดาลนะหลากหลายครับงานครับผมนี่ครับ ฝากติดตามให้ด้วยนะคนทำสวนอย่างน้ากานต์ ชาแนลสวนนี้ชื่อว่าสวนทีละก้าวการ์เด้นนะครับทีละก้าวความหมายคือมาจากพ่อหลวงนะทำทีละก้าวนะ ทีเล็กน้อยเดี๋ยวมันก็จะดีเองนะอันนี้ครบปีที่2กำลังจะเข้าปีที่2นะยังไม่ครบนะ ครบประมาณพฤษภาปีหน้านะ นี่ พาท่านผู้ชมมาชมนะ ก็ทานข้าวเสร็จครับ ขอบคุณท่านผู้ชมนะที่แวะทำมาทักทายนะฮะนี่ก็เป็นกล้วยนะ แล้วก็ข้างรั้วนี่ก็จะมีเรื่องของไม้ยูคานะยูคาแล้วก็มี ต้นสักทองด้วยฝั่งโน้นก็จะเยอะนะฝั่งโน้นเป็นทุ่งนานะ ก็ทุ่งนาเนี่ยก็จะไม่ทำข้าวนะประมาณ2งาน ก็จะปลูกผักบุ้งแก้วผักสะแงงผักกระจองฝั่ง โน้นจะเป็นต้นไม้ใหญ่นะครับ ก็เป็นที่อยู่หากินนะเป็นมีพวกปลาพวกอะไรครับเป็นคลองนะคลองแล้วก็ จะดูดน้ำขึ้นมาทำ แปลงผักนะครับ ในนานะครับนี่ครับผมโอเคครับสวัสดีครับผม